เอ่อใต้ตาลึกค่ะ คือเป็นคนแบบตาโตอะไรเงี้ยค่ะ พอแบบเราผอมลงอะไรเงี้ยร่องตาเราก็จะลึกกว่าคนปกติกว่าคนตาเล็กอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ริ้วรอย ริ้วรอยตามวัยเลยค่ะ แล้วก็เลยมาปรึกษาคุณหมอเนาะเพื่อที่จะทำฟิลเลอร์แล้วก็โบท็อกซ์ค่ะ ยังไม่เคยทำแต่ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ happy มากๆเลยค่ะ คุณหมอมือเบา แล้วก็เป็นกันเองมากๆค่ะ อยากให้อิ่มกว่านี้ฟูกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวรอสองอาทิตย์น่าจะโอเคกว่านี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ